อัปเดตอาการยายล่าสุดจ้า ยายบอกว่า อยากกลับบ้านแล้วสิขึ้นรถแล้วจ้า พายายมาย่าง พายายมาย่างมาเปลี่ยนบรรยากาศย่างมาฟังทางพี่ ตอนนี้ยาย ยายสิย่างขึ้นรถอย่างเดียวเลย ยายอยากกลับแล้ว บ่ออกจากรถเลย คือเพิ่นรู้ คือเพิ่นรู้นี่แหละ ยาย ยายกัญญาจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่ะ อยู่น่ะอัน รถตลอดเลย เดี๋ยวพากลับยาย เดี๋ยวพากลับอยู่นี่ก่อน